อะเอามาวันนี้ค่ะ
วันนี้
ขอโปรดีๆเลยวันนี้มีกี่ตะกร้าคะ
มีตะกร้าหนึ่งตะกร้าครับ
ค่ะ
ครับเป็น Candy Blink นะครับเป็น
ขอโปร เลย
Candy Blink
อืม
วันนี้เราจัดโปรให้นะครับCandy Blink กระปุกนี้เนี่ยปกติราคา 1,290 บาท
ค่ะ
นะครับแต่วันนี้นะครับเป็นโปรพิเศษนะครับลดให้นะครับลดที่สุดเลยนะครับเหลือเพียงแค่ 599 บาท แต่ที่สำคัญนะครับ
จ้ะ
ไม่ได้มีเท่านั้นนะครับ
ให้อะไรอีก
ซื้อ Candy Blink จะได้สบู่ Marco and Mikey ก้อนใสๆก้อนนี้ไปด้วยเลย
อะล้างหน้า
เข้าไว้ใช้ล้างหน้า
โอ้ย
โอ้ my god
ก็คือวันนี้นะคะซื้อสำหรับCandy Blink ค่ะ
Candy Blink ครับ
หนึ่งกระปุก
หนึ่งกระปุก
แถมสบู่ของมาโก้
and Mikey นะครับมูล
มาโก้เหรอคะ
มาโก้
มา
มาโก้เป็นชื่อลูกสาวคนกลาง
ชื่อลูกสาวคนที่คนกลาง
ไมกี้
อะไรก็ไมกี้
ไมกี้คนนี้
เป็นชื่อนี้
แล้วคนโตชื่ออะไรคะ
คนโตชื่อลูก้า
ลูก้า
สามคนเหรอคะ
ใช่สามคนครับ นี่ดูราคาเขานะฮะ590 บาท ตัวนี้ขายอยู่ในแผนกแม่และเด็กนะครับ ห้างเซ็นทรัลนะครับ
ค่ะ
เข้าไปในห้างเนี่ยก็ซื้อราคานี้นะครับแต่วันนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเพิ่มเพียงแค่
อืม
9 บาท แต่ได้ไปทั้งคู่เลยทั้ง Candy Blink นะครับ สีเขียวมูลค่า 1,290 บาท ราคาเต็มนะครับ กับสบู่ Marco and Mikey นะครับ ที่ราคา 590 บาท 2 ตัวนี้ไปด้วยกันเลยครับ
อ่า คุ้มค่ามาก
คือเซตเนี้ยราคาเต็ม 1,880 บาท
พ่อ เดี๋ยวปิดเสียง
ครับ
1,880 บาท วันนี้ค่ะ 599 บาท ได้เซตนี้ไปเลย
อืม
โอ้โห
คือครั้งที่แล้วอ่ะมาแล้วก็
พ่อเราจะกดตรงนี้เรา
ครับ
มี FC น้องเจนนี่ตามไปบอกว่า
จิ้มตรงไหน ตรงนี้เหรอ
ขอให้มาช่วงต้นเดือนได้ไหม
โอ้
ก็เลยกลับมาใหม่อีกรอบ
ย
อ๋อสัมผัส
หนึ่ง
ใช่ค่ะแม่บูมนะไม่เคยรอแบรนด์ไหนเลยค่ะหนูเนี่ยรอแบรนด์นี้แบรนด์เดียวหนูละ
เออ
ไปเล่นกับพี่ยูจินไหม
ชอบเลยค่ะหนูไม่เคยแบบนอกใจเลยนะคะบูม
นี่เล่นกับพี่ยูจินไหม
เราครับ
ชอบแบรนด์นี้ที่สุดเลยค่ะและต่อไปจะใช้ทุ
น้องกินขนมได้ไหม
กวันเลยค่ะ
พี่นาวินต้าน้องกินขนมได้ไหม
กินได้ครับกินได้
กินขนมพี่ยูจินไหมครับ
อ่า
เอาไหมเออไม่เอา
คราวที่แล้วน้องบูมทา Candy Blink ไปบนหน้านะครับ
อุ้ย
หน้าขาวเลย ทาเยอะไปนิดนึงนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะต้องทาใหม่อีกรอบหนึ่ง
จะตอบไปก่อน เอามา5 นาทีให้พี่นาวินต้ากับพี่น้ำหวาน
ขอบคุณครับ
คือเนื้อครีมอย่างที่บอกไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ มันมีความขาวๆข้างใน
นี่เขาเป็นเนื้อเจลนะครับ แยกออกจากเนื้อครีมนะครับออกจากกันนะครับ
อืม
เนื้อเจลเนี่ย เนื้อครีมเราเรียกว่าเนื้อ snow นะครับเนื้อเจลเนี่ยประกอบไปด้วย
อ่า
hyaluronic acid นะครับที่มีถึง
ค่ะ
4 โมเลกุล จากโมเลกุลใหญ่ไปจนถึงโมเลกุลเล็กนาโนนะครับช่วยบำรุงชั้นผิวได้ถึง
อืม อ่าฮะ
4 ชั้นผิวนะครับดังนั้นเนี่ยครีมของ
ค่ะ
Candy Blink เนี่ยเขาถึงมีส่วนช่วยในการเติมเต็มพวกร่องลึกร่อง fine line ต่างๆเนี่ยร่องแก้มอะไรเงี้ยได้ดีกว่านะครับครีมไฮยาทั่วๆไปนะครับตัวนี้เราทำเนื้อเจลแยกออกมาจากเนื้อ
อ่า
snow ซึ่งเป็นนวัตกรรมนะครับที่มีเฉพาะ
แล้วไปไหน
Candy Blink เท่านั้นนะครับเราเป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกที่ทำแบบนี้นะครับเพื่อให้ได้การซึมที่ลงลึกกว่า
อ่า ค่ะ
คือตอนนี้ค่ะเราเป็นแบรนด์เดียวในเมืองไทยที่แยกได้
อืม
ระหว่างตัวไฮยากับตัวเนื้อครีมจะเห็นว่ามันจะเป็น2เนื้อเพราะว่าตัวเนื้อครีมถ้าไปรวมกับไฮยาปุ๊บเนี่ยมันจะไม่สามารถเติมในร่องลึกได้เพราะฉะนั้นเราเลยต้องใช้นวัตกรรมจากเกาหลีแยกระหว่างเนื้อครีมกับไฮยาออกจากกันค่ะ
อืม
ครับ
แล้วตัวนี้สิ่งที่เด่นคือกระฝ้า
อืม
ใครที่มีปัญหาเรื่องกระฝ้า
อืม
ขอเวลา7วันถ่าย before after แล้วลองเทียบดู
อาจจะแบบแลดูสว่างกระจ่างใสขึ้น
ใช่ค่ะ
ใช่ครับครับ
แล้วก็ฝ้ากระก็แลดูจางลง
ใช่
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 ค่ะ
แล้วนะฮะ
ไหม ค่ะ
เพราะว่าตัวของตัวเนื้อสีขาวเนี่ยเขามีส่วนผสมของสารบำรุง
ค่ะ
สารสกัดที่บำรุงมากเลยนะครับอย่างแรกนะครับตัวสีขาวเนี่ยเขาเป็นเสมือน
อืม
tone up พอทาลงผิวปุ๊บเนี่ยผิวมันจะสว่างกระจ่างใสขึ้นทันทีนะครับ
อืม
1-2นี่มันไม่ได้สว่างขนาดนั้นนั่นทาหรือยัง
โอ๊ย น้าหนู ช่วยหนูด้วยน้าหนู
โอเคอย่างนี้ต้องทาด้วย Candy Blink แล้วนะฮะจะได้
ตัวไหนคะ
ช่วยซ่อมหน้าได้นะครับ
ตัวไหนคะ
เนี่ยนะครับตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ได้เลย
มีคนบอกว่าใช้แล้วสัปดาห์แรกดีขึ้นมากอันนี้
ตัวไหนคะคุณพ่อ
นี่
รีวิวเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอ้โห อันนี้เป็นสบู่ที่ให้ไปด้วยนะทุกออเดอร์วันนี้ได้สบู่ไป1 ก้อน
ตัวนี้นะครับประมาณนี้ใช่ ประมาณนี้ก็พอ
สบู่นี้เราจำหน่ายอยู่ในห้างเซ็นทรัลทุกสาขานะคะ
อ่าอ่าพูดได้พูด
ราคา 590 บาท โอเคในตัวนี้นะคะเซตละ 1,880 บาท
ค่ะ
ครับ
วันนี้ลดเหลือเพียง599 บาท
ว้าวก็คือที่อื่นจะไม่ได้ราคานี้แน่นอน
นี่ ใช่แล้ว
ใช่
นะ
ครับ
ใช่
คะยืนยันได้เลยได้สำหรับ Candy Brink 1 กระปุกแล้วก็สบู่1ก้อนสบู่ก้อนใหญ่มากนะ
อืม
นี่ขออนุญาตแกะ
ปริงว้าว หน้าหนู
เฮ้ยมือใส่จริง
โอ้ my god
จริงนะฮะครับ
อุ้ยสบู่หอมนะคะ
หอมมากนะครับตัวนี้นะครับ
บูมมึงแกะดูยัง
ปราศจากสารระคายเคืองใดๆปกติเนี่ยเราขายดีอยู่มากอยู่แล้วนะครับ
ดูสิคะ
ตัวนี้ไม่มีสารระคายเคืองนะครับไม่มีพาราเบนไม่มี SLS ไม่มี
ปิ๊งเลย ค่ะ
SLES นะครับไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีซัลเฟตคือเด็กแรกเกิดเกิดมาก็ใช้ได้ทันทีดังนั้นใช้กับผิวหน้าทุกคนดีมากๆ
อันนี้เป็นสบู่เด็กนะคะเป็นสบู่เด็กก็น้องไมกี้เนี่ยใช้ตั้งแต่
อือหือ
เนี่ยคนนี้เกิดปุ๊บใช้เลย
ตอนแรกคลอด
โอ้โห
เพราะฉะนั้นใช้กับเด็กเบบีได้ใช้กับหน้าผู้ใหญ่ได้
อืม
สบู่ถ้าเด็กใช้ได้แสดงว่าคนแพ้ง่ายก็ใช้ได้
แน่นอน
ใช่ใช่ครับ
นะคะกดได้เลยสั่งแล้วนะเป็นเซ็ตคู่นะจ๊ะได้ Candy Brink 1นะคะแล้วก็เป็นสบู่1
สบู่นี้ เยี่ยมมากนะฮะ
ใช
สำหรับ Candy Bing เนี่ยเรามีส่วนผสมหลักๆคือ
่
Alpha Arbutin ช่วยในเรื่องฝ้า
อืม
Centella ช่วยในเรื่องสิวผดผื่นแพ้คันแล้วก็มี niacinamide นะคะจุดด่างดำรอยดำรอยแดงต่างๆแล้ว
ค่ะ โอ้
ส่วนผสมที่สำคัญที่สุดคือเห็ดทรัฟเฟิล
มีเห็ดทรัฟเฟิลด้วย
โอ
เห็ดทรัฟเฟิลช่ว้ยในเรื่องลดอายุแล้วก็ย้อนวัยกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่
นี่ดูเนื้อสิ เดี๋ยวขออนุญาตดูด้วยนะคะ
อื
ปกติเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยเขาจะใส่อยู่ในครีมที่ราคาประมาณ
ม
8-9 พัน up ขึ้นไป
จ้ะ
แต่วันนี้ใน Candy Bing นะคะ เรามีทรัฟเฟิลผสมอยู่ด้วย
โอ้ my god
โอ้เข้มข้นมากเลยอ่ะบูม
ทุกคนจ้ะต้อง
ใช่แล้ว
คือ
เห็นไหมฮะพอทาลงไปแล้วเนื้อเจลเขาจะซึมลงผิวก่อน
รู้สึกดีมากว่าแบบเห็นแล้วแบบ
แต่สีขาวเขาจะค่อยๆเคลือบแล้วมันจะค่อยๆซึมช้าๆแล้วมันค่อยๆหายไปเรื่อยๆ
นี่ค่ะค่อยๆหายไปเรื่อยๆ
แล้วดูผิวหลังจากที่ทาดิ
อันนี้บูมจะล้างสบู่
ล้างสบู่ให้ดูค่ะ
โอเค เดี๋ยวหลบให้นะคะพี่บูม
ได้ค่ะอ่ะทุกคนจ๋าเห็ดวอฟเฟิลเหรอคะ
น้อง
เห็ดทรัฟเฟิลค่ะ
เห็ดทอฟเฟิลนะคะไม่ใช่เห็ดละโงกนะคะทุกคนจ๋าสารสกัดเนี่ย
แป๊บหนึ่งหลบให้นะบูมล้างก่อน
นี่อ่ะ เดี๋ยวผมล้างให้ดูนะคะด้วยความที่เป็นสบู่เด็กใช่ไหมคะคุณพ่อพูดเลยค่ะเดี๋ยวหนูรีวิวให้ค่ะ
ใช่ครับเป็นสบู่เด็กนะครับที่
ขยับมา
ใช้ได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดนะครับสามารถใช้กับผิวหน้าได้เลยไม่มี
ค่ะ ช่วยหน่อยลูก
อืม
สารระคายเคืองใดๆไม่ใช้โซดาไฟนะครับและก็สบู่เนี่ยล้างไปไม่เอียดด้วยใครที่ผิวแห้งเนี่ย
ค่ะ ว้าว
สบู่นี้นะครับเขาจะช่วยปรับสมดุลนะครับทำให้ผิวเนี่ยมันชุ่มชื่นใครที่หน้ามันเนี่ยเขาจะควบคุมความมันก็คือปรับทุกอย่างให้มาอยู่ในสภาวะที่สมดุลให้มีค่า
หอม
pH เนี่ยเป็นกลางที่อยู่กับผิวหน้านะครับดังนั้นิเนี่ยเมื่อผิวหน้าเขามีความแข็งแรงแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรื่องของผื่นแดงต่างๆเรื่องของสิว
เล ศ ค่ะ
เรื่องของรูขุมขนอะไรเงี้ยต่างๆมันจะดีขึ้นหมดเลยนะครับตัวเนี้ยหลายคนใช้ปุ๊บใช้เสร็จแล้วบอกเลยว่าหน้าเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นทันทีหลังจากที่
แน่นอนนะตอนนี้เวลาหมดแล้วขออนุญาตให้อีก100ชุดสุดท้ายนะ นี่วันนี้พี่น้ำหวานกับพี่นาวินต้ามา confirm เองยืนยันเองนะคะใช้จริงทุกวัน
อืม
ใช่ครับกดลงตะกร้าแล้วชำระเงินได้เลยนะครับสำหรับ
อันนี้ใช้เองทุกวันค่ะ แล้วตัวน้อยเนี่ยค่ะน้องเจนนี่
ลูก ขา
มารีวิวตอนเช้าทาทุกวันเหมือนกัน
อ่า ตัว Candy Blink
นี่ดู
น้องไมกี้
นี่คนที่แพ้ง่ายก็ใช้ได้นะครับ
น่าใช้มากเลยอ่ะ
ไหนกี้ทา Candy Blink ไหม
มากเลยอ่ะตรงนี้ไม่มี
กี้ทา Candy Blink นี่
ค่ะ
พี่คร
ให้ม้าทาให้หน่อัย
บ
อืม
อ่อนโยน
เอามากับมาม่าไง
ไม่ได้ครับ
มากับม้าไปหาม้าสิ
คนเยอะหนูต้องดูก่อนหนูต้องรอคนก่อนนะครับ อ่ะเร็วๆค่ะ100ชุดสุดท้ายแล้วนะโอกาสทองมาแล้วปกติเซตนี้1,000 กว่าที่อื่นที่นี่เหลือแค่ 499 เลิ
ว้าว
ศนะคะ ไมกี้ครับหาพี่มากินไหมครับเอาของเล่นไหมหนุ่มของเล่นเต็มเลยเอารถไหม
โอ้สนใจสนใจ
เอารถไหม เอาไหม เอาไหมครับ
สนใจของเล่น
เ
เอาไหมครับ
นะ
ออ
ไมกี้อยากเอาไหมครับ
เอาไหมครับไปไหนครับมองอะไรครับ
มองของเล่นครับ
กี่เดือนกี่ขวบ
ตัวนี้
เพิ่ง2 ขวบ
ตอนตัวนี้
ตัวนี้ ลูกชาย
ตัวนี้ 2 ขวบแล้วครับ
2 ขวบตัวนี้แล้วหนึ่ง
ตัวนี้นะฮะ
เร็วๆค่ะขอ50ชุดสุดท้าย
ครับ
ตอนนี้ราคามันขึ้นไปที่599ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ราคา
อ๋อวันนี้
599
อยู่ที่ 599 ค่ะ
เราให้599เจนนี่พูดผิดขอโทษค่ะ 599 จาก1,290
ราคา599 บาท
ครับใช่ครับ1,290นะครับเหลือเพียงแค่599เท่านั้นแล้วได้ไป2ตัวเลยนะครับทั้งสบู่ Margo and Mikey และครีม Candy Blink กระปุกนี้ครับ
ค่ะ
แล้วเนี่ยดูสิทาเสร็จแล้วเห็นไหมความแตกต่าง
อุ้ย
ระหว่างมือที่ ทา Candy Blink ไปแล้วนี่คือข้างนี้ไอ้ข้างนี้ <laughs> โทษทีข้างนี้นะฮะแล้วตัวนี้ยังไม่ได้ทานะฮะ
อืม
นี่คือความกระจ่างใสที่มันเกิดขึ้นทันทีหลังจากที่ทาเพราะว่า
ค่ะ
Candy Blink เนี่ยเขามี tone up นะครับเขามี
อืม
tone up ดังนั้นเนี่ยผิวมันจะสว่างขึ้นประมาณ
ค่ะ
1-2 เบอร์
โอ
แต่ว่าอย่าเข้าใจผิดนะครับความสว่างอันนี้เนี่ยเขาจะถูกล็อกเอาไว้นะครับนั่นคือการล็อกความขาวนะครับล็อกความใสไว้ในผิวด้วยสารสกัดที่มีอยู่ในตัว
้
snow ของเขานะครับตัวที่มีอยู่ใน snow ของเขาเนี่ยประกอบไปด้วย alpha arbutin ประกอบไปด้วยเห็ดทรัฟเฟิลประกอบไปด้วย centella นะครับแล้วก็ niacinamide ที่เขาช่วยในเรื่องของการปรับโทนสีผิวด้วยดังนั้นเนี่ยถ้าใครนะครับอยากได้ผิวที่กระจ่างใส
อืม
ลดกระลดฝ้านะครับต้องตัวนี้เลยนะฮะตัวนี้มันจะบำรุงได้ดีมาก
อื ม เลิศขอบคุณค่ะขออีกสัก20ชุดได้ไหม
กดหน่อยกดหน่อย
นะคะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวมีพี่ฉัตรนะคะแล้วก็มี ใครนะพี่การวันนี้พี่บอยใช่ไหม บอยพิษณุอ๋อมาด้วยนะคะนี่อยากหล่อเหมือนพี่นาวินต้า
ต้องใช้ Candy Blink เลยนะครับ
อยาก หน้าสว่างกระจ่างใสแบบพี่น้ำหวานนี่
<laughs>
มีลูกแล้วก็ยังหล่อยังสวยกันลูกสามเลยเหรอคะ
ขอบคุณครับ
คือพี่อะค่ะน้องเจนนี่มาฝ้ามาตอนลูกคนที่สอง
ลูกสาม อืม
โอ้โห
มาแบบยิ่งใหญ่มากมันเป็นฝ้าฮอร์โมน
ค่ะ
แล้วพี่ต้าก็ไม่ให้ฉีดยาไม่ให้กินยาไม่ให้อะไรเลย
เขา
อืม
ก็เลยต้องทำ
กลัวลูกกลัวกระทบลูก
กลัวเรื่องลูก
ครีม ออกมาเพื่อดูแลฝ้าตัวเอง
อืม
แล้วก็ได้ Candy Blink ออกมาแล้วหน้าพี่ไม่เคยเลเซอร์เลยตั้งแต่เกิดมา
ค่ะ
ดูแลด้วย Candy Blink เนี่ยตอนนี้คือไม่เหลือแล้วฝ้า
อืมเขาบอกพ่อหล่อเกินไปเออ
ขอบคุณครับ
โอเคเขาบอกพี่นาวินต้าร้องเพลงไหม หนูก็อยากฟังแต่หนูก็เขินนิดนึงนะเพราะพี่ต้าร้องเพลงก็หล่อขึ้นอีก100%ร้องไหมคะ
ลองซะหน่อยละกันลองซะหน่อย
ลองได้ครับคราวที่แล้วเราร้องเพลงอะไรนะ
ครั้งที่แล้วน้ำน้อย
ก็ อันนี้เอาคาราโอเกะเบาๆไหม
ก็ได้นะฮะ
เอาเพลงอะไรคะ
<laughs> มีด้วยเหรอ
หนูมี
มีเพลงคราวนี้ร้องเพลงเพิ่งเข้าใจไหมครับเป็นอีกเพลงหนึ่งที่หลายคนน่าจะชอบกันนะฮะ
ได้ได้ได้ อืม
ระหว่างที่พี่ต้าร้องเพลงนี้ก็กดลงตะกร้าพี่ต้าได้เรื่อยๆนะครับ
ให้พี่ยิวโอนก่อน
กดได้เลยนะคะ
กดได้เลยครับ
คาราโอเกะ
แล้ววันนี้น้องบูมเนี่ยทา Candy Blink อย่างถูกวิธีแล้วนะครับ
ค่ะ
<laughs>
จากผีกลายเป็นอะไรคะคุณพ่อ
กลายเป็นสวยไปขนาดนี้เลยนะฮะ
โอ้โห
เรามาฟังป๊าป๊าร้องเพลงกัน
<laughs> ใช่แล้ว อืม
แล้วคืออันนี้รู้เลยว่ายุคไหนมีบะเดิมบะเดิมปั๊บปาด้วย
อ่า ใช่ฮะ <laughs>
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เย้
ระหว่างนี้กดไปเรื่อยนะ อันนี้คือตอบแทนเวลาหมดแล้วแต่อยากฟังเพลงให้กดอีก
อ่า ครับ รักของเธอที่เธอให้ฉัน